สวัสดีครับทุกคนผมขอต้อนรับสู่ช่อง Thai raths TV วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากของกองทัพบกไทย นั่นคือรถถังหลัก VT4 รุ่นใหม่ล่าสุดโมเดลปี 2026 ที่ก้าวสู่ยุครุกรบยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบ รถถังคันนี้เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในท้องตลาดในตอนนี้ และประเทศไทยก็เป็นประเทศแรกๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้นำเข้าและใช้ประโยชน์จากรถถังรุ่นนี้อย่างจริงจัง VT4 หรือ MBT‑3000 ถูกออกแบบและผลิตโดยโนรินโคบริษัทอุตสาหกรรมอาวุธของจีนตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2009 และเริ่มมีการส่งมอบครั้งแรกให้ประจำการปี 2017 ซึ่งไทยเป็นลูกค้าแรกของโลก VT4 ถือเป็นรถถังรุ่นที่ 3 ที่โนรินโคใช้เทคโนโลยีล่าสุดจากรถถังจีนรุ่นก่อนหน้า เช่นไท 96B และไท 99A มาผสมผสานเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพรอบด้าน ทั้งด้านอาวุธระบบควบคุมการยิงการป้องกันและกำลังเครื่องยนต์ รุ่นโมเดลปี 2026 ของ VT4 นี้ได้รับการอัปเกรดในหลายด้านเริ่มจากระบบการยิงและระบบควบคุมการยิง FCS ที่ทันสมัยขึ้นมีกล้องมองภาพกลางคืนระดับ Generation 3 พร้อมระบบ Hunter Killer และ Panoramic Sight ซึ่งช่วยให้สามารถอัปเกรดทีมยิงรถถังให้เน้นการปะทะหลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน มีระบบ laser range finder ที่วัดระยะแม่นยำกว่าเดิมจนสามารถจัดสรรกระสุนให้ตรงจุด แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนหรือมีฝุ่นควันหนา นอกจากนี้ปืนหลักขนาด 125 มิลลิเมตร แบบ smoothbore ZPT-98A ยังรองรับกระสุนหลายประเภททั้ง APF SDS ยิงเจาะเกราะขั้นสูง HEAT ระเบิดเจาะเกราะและ HE สำหรับเป้าหมายบุคคลหรือยังสามารถยิงจรวดนำวิถีแบบยิงจากลำกล้องได้ทำให้มีขีดความสามารถในสนามรบที่หลากหลายยิ่งขึ้น ทว่าการยิงเพียงอย่างเดียวไม่ใช่สิ่งที่กำหนดความได้เปรียบ ระบบป้องกันและเกราะของ VT4 ปี 2026 ก็อัปเกรดขึ้นจากรุ่นก่อนโดยยังคงใช้เกราะคอมโพสิตและ FYC ERA Explosive Reactive Armor ซึ่งที่ด้านหน้าหัวรถถังให้การป้องกันเทียบเท่ากับเหล็กบล็อกหนา 500 มิลลิเมตร และ ERA เพิ่มเติมประมาณ 700 มิลลิเมตร ของใหม่ในโมเดลปีนี้คือระบบ Hard Kill Active Protection System ชื่อ GL5 ที่สามารถตรวจจับและสกัดระเบิดหรือจรวดของศัตรูก่อนเข้าถึงตัวรถ รวมทั้งระบบเตือนภัยเลเซอร์และหน่วยยิงระเบิดควันแบบอัตโนมัติที่ติดตั้งรอบคัน ในเชิงระบบ NBC Nuclear Biological Chemical ก็มีการปรับปรุงห้องนักบินติดตั้งส่วนกรองและระบบอากาศบริสุทธิ์ รวมทั้งระบบดับเพลิงอัตโนมัติลดความเสี่ยงจากการโจมตีที่เจาะจงรถหรือระบบภายใน กำลังเครื่องยนต์ของ VT4 ถือว่าน่าประทับใจมากโมเดลปีนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล VT E1 กำลัง 1,200-1,300 แรงม้าผสานชุดส่งกำลังอัตโนมัติ CH 1000B และระบบรองรับ torsion bar พร้อมอัตราแรงม้าตั้นสูงถึง 23 HP ทอนเหมาะกับการเคลื่อนที่ไวทั้งทางตรง ทางโค้งและสามารถหมุนติดล้อเป็นกลาง Neutral Steering ได้นอกจากนี้สายพานและระบบบำรุงรักษาได้รับการออกแบบให้ง่ายต่อการดูแลในสนาม ส่วนระบบหมุนเลี้ยวควบคุมด้วยพวงมาลัย และระบบเกียร์อัตโนมัติทำให้คนขับใช้งานง่ายขึ้น มาถึงความเคลื่อนไหวทางยุทธศาสตร์ของไทยกันบ้าง ไทยเริ่มสั่งซื้อ VT4 มาตั้งแต่ปี 2016 โดยแบ่งส่งมอบหลายระยะระยะที่ 1 จำนวน 28 คันมูลค่า 147 ล้านดอลลาร์ส่งมอบปี 2017 แล้วก็จัดชุดที่ 2 จำนวน 10 คันพร้อมรถซ่อมบำรุงอีก 14 คันในชุดที่ 3 และเพิ่มอีก 10 คันในชุดที่ 4 รวมถึงรถกู้ภัย ARVVS 43 และรถถังฝึกศึกษาคิดเป็นทั้งหมดเกือบ 62-70 คัน ล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคมพฤศจิกายน 2023 กองพลทหารม้าที่ 6 และ 21 ได้รับรถ VT4 รวม 17 คัน 12 คันกับกองพันที่ 6 และ 5 คันกับกองพันที่ 21 พร้อมระบบฝึกซ้อมและจำลองการยิงในค่ายขอนแก่นและร้อยเอ็ด สำหรับปี 2025-2026 มีการพูดคุยถึงการสั่งเพิ่มเติมมากกว่า 100 คัน เพื่อลดการพึ่งพาเก่าเช่น M41 และ M60 ที่อายุการใช้งานมาหลายทศวรรษ สาเหตุเลือก VT4 แทน T-84 Oplot จากยูเครนเพราะโครงการ Oplot ล่าช้ามากไทยได้มาเพียง 10 คันเท่านั้นส่วนที่เหลือยังไม่สำเร็จจึงหันไปใช้ VT4 ของจีนที่ราคาย่อมและส่งมอบตรงเวลา อีกทางหนึ่งไทยกับจีนมีความร่วมมือทางทหารและการค้าสูง จึงทำให้เกิดการซื้อขายง่ายขึ้น และจีนยังเสนอสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงในไทยด้วย ใน Reddit ชุมชนอาแท้งพรยังมีข้อมูลน่าสนใจว่าลูกเรือไทยนิยม VT4 กันมาก โดยเฉพาะระบบปรับอากาศในห้องนักบินใบใหม่ที่ถูกใจคนไทย อีกความคิดเห็นยังบอกว่า VT4 Tank are sexy ให้ดูทันสมัยกว่ารถถังรุ่นใหญ่ในจีนและรัสเซีย ถ้าพูดถึงการใช้งานจริง VT4 โมเดลปี 2026 ได้ฝึกซ้อมในหลากหลายภารกิจเช่นการฝึกทางยุทธศาสตร์ผสมผสานกับยานเกราะล้อยาง VN1 และรถบรรทุกยุทโธปกรณ์เพื่อสร้างกองพันพร้อมสรรพในแต่ละภูมิภาค ชุดฝึกทั้งในขอนแก่นและร้อยเอ็ด ถูกเซตเป็นหน่วยพร้อมรบในอนาคตอันไกล VT4 โมเดลใหม่นี้ไม่เพียงแค่ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพบก ยังเป็นก้าวสำคัญในแผนสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงในไทย ช่วยให้บุคลากรไทยได้เรียนรู้และรับผิดชอบการดูแลรักษา ลดการพึ่งพานอกประเทศและเปิดโอกาสในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศต่อไป สำหรับข้อสังเกต VT4 ยังคงต้องเผชิญกับคำถามเรื่องราคา เปรียบเทียบกับ T90MS หรือ K2 Black Panther ที่มีความสามารถสูงกว่าบ้างแต่มีราคาแพงรวมถึงข้อกังวลเรื่องเครื่องยนต์จีนและระบบไฟฟ้าที่ต้องผ่านสนามรบจริง นอกจากนี้การฝึกบุคลากรเพื่อใช้ระบบขั้นสูงอย่างมีประสิทธิภาพก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ไทยต้องแก้ แต่ภาพรวมแล้ว VT4 โมเดลปี 2026 กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยและพันธมิตรทางทหารระหว่างไทยจีน ที่หากบริหารจัดการดีจะช่วยให้ไทยมีรถถังกำลังหลักในภูมิภาคที่ครบเครื่องทั้งอาวุธ เกราะป้องกันการเคลื่อนที่และการบำรุงรักษา ถ้าคุณชมจนจบแล้วอยากให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Thai raths TV เพื่อไม่พลาดเนื้อหาด้านอาวุธยานยนต์และเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ใหม่ๆที่จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ